เราก็ไปอยู่ที่บูธ MITSUBISHI นะครับพี่วันนี้
ครับผม บูธ MITSUBISHI นี่ด้านหลังเรา
Xpander
HEV ก็เป็น Xpander Hybrid
ครับ
ตัวนี้ก็ลองขับแล้ว
เป็นไงพี่
ขับดีนะ อัตราเร่งดีกำลังดี สมรรถนะดี
Xpander นี่เขาอยู่มานานแล้วนะ
อยู่มานานแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาใช้เป็นแค่เครื่อง 1,500แล้วก็มีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ
ครับอ๋อ
จนมาตอนนี้ มาเป็นไฮบริด ซึ่งเด่นในเรื่องของสมรรถนะ
อืม
ดูสิ เขียนอะไรบ้าง Seven Drive Mode
มี7เกียร์
แล้วก็ AYC ไม่ใช่7เกียร์7โหมดในการขับขี่
7โหมด
ใช่
โอ้โหโหมดเยอะมาก แต่ผมยังงงว่าทำไมต้องมี
เยอะมาก
AYC คืองี้ผมว่าเป็นสาวก Mitsubishi
ครับ
Evolution นะฮะเรา Evolution ทุกเราก็จะรู้ดีว่าเราจะมี AYC กับ ACD
แล้ว ABC มีไหม
ABC ต้องไปเรียนป.1 ไม่ใช่แหม AYC เราย่อมาจาก Anti Yaw Control นะครับ ก็คือเป็นการทรงตัวของรถช่วยในการทรงตัวของรถ ปรับแรงล้อให้เข้ากันเวลาเลี้ยวนะครับ ทีเนี้ยงงมากครับ มันเป็นเทคโนโลยีใส่เฉพาะ Evo นะพี่เมื่อก่อน Evolution อย่างเดียว ตอนนี้มาอยู่ในรถ
ตอนนี้มาอยู่ในรถบ้านแล้ว
ตระกูล
แล้วตอนที่ผมไปลองขับเนี่ยเขาจัด
Xpander
station ให้ซัดรถเข้าโค้งในพื้นที่มันเป็นดินฝุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นรถมันจะสไลด์แต่ว่าพอมีระบบตัวนี้เข้าไปปุ๊บ รถมันจะไม่เสียการทรงตัวเลย มันจะเข้าโค้งได้เนียนมากขึ้น่
นี
รู้สึกได้
เยี่ยม
อันนี้เห็นชัดเจนนะครับ แต่ว่า ถามว่า ถ้าเรามาใช้งานทั่วไปเราอาจจะไม่เห็น เพราะว่าระบบมันทำงานได้เนียนจนเหมือน
เหมือนไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วย
เหมือนไม่รู้สึก แต่จริงๆมันช่วย
ใช่ จริงๆมันช่วยอยู่ มันทำให้เราเข้าโค้งได้มีความปลอดภัยมากขึ้น
ครับ เป็นการถ่ายแรงจากล้อซ้ายล้อขวาให้มันสมดุลกัน
ถูกต้องเพื่อไม่ให้รถเสียการทรงตัว
ครับ
แล้วระบบมันด้วยการที่เขาทำงานได้เนียนเนี่ย มันก็จะไม่รู้สึกว่ามีการตึกตักตึกตักในการทำงาน มันก็จะเนียนๆไปเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นระบบนี้ มีแต่แล้วก็ มีได้ใช้งานจริงด้วย แต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้สึกตรงนั้น
คือมันทำงานแหละ แต่เราอ่ะไม่รู้สึกว่ามันทำงานเมื่อไหร่
ใช่ และจุดหนึ่งที่ลองแล้ววันนั้นประทับใจมากครับ นั่นก็คือในเรื่องของ รถที่จมลงไปในโคลน รถขับเคลื่อน2ล้อปกติอะแล้วยิ่งเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า เวลาจะขึ้นจากโคลนเนี่ยบางครั้งขึ้นไม่ได้รถมันจะฟรีทิ้ง แต่คันนี้แตะคันเร่งแล้วก็ขึ้นมาสบายๆ
เนียนๆนะครับ
เหมือนรถคล้ายๆรถขับ4แต่ว่ามันไม่ได้ลุยขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกก่อนแต่ว่ามันก็เห็นชัดว่าถ้าเราเจออุปสรรคในเหตุการณ์ประมาณนี้ ถ้ารถขับ2โดยทั่วไปไม่มีระบบเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะ
ไปต่อได้
ไปต่อได้หรืออาจจะต้องพบกับการขับขี่ที่ยากลำบากถึงจะไปได้
พูดง่ายๆคือเอาเทคโนโลยีของรถขับ4รถแรลลี่มาใส่ในรถบ้าน ให้รถบ้านมีสมรรถนะที่ดีขึ้น
ใช่
แล้ว มาใส่ในตัว Xpander ที่ราคาไม่แรง ผมถือว่าคุ้มมากนะพี่
ใช่
คนที่ซื้อรถไปเนี่ยคุ้มมาก
คุ้มเพราะ Xpander บอกแล้วมันเป็นรถแนวมินิ MPV 7 ที่นั่ง บรรทุกของได้ บรรทุกคนได้
ครับ
ตอบโจทย์ได้หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่เดินทางหลายคน
อืม
หรือว่าจะเอารถไว้สำหรับบรรทุกของทำธุรกิจค้าขายจุของได้เยอะ
อืม
ก็ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็รูปทรงเอาจริงๆเหมือนปาเจโร่ย่อส่วน
ไม่ขี้เหร่นะ หล่อนะ หล่อนะ สมัยแรกๆออกมานี่ช่องใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นไฟ นี่นี่
สวยครับการดีไซน์มันล้ำมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูในบูธดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็ ชอบสำหรับ Xpander นะ ในการใช้งานในเมืองหรือว่าเดินทางไกลเนี่ยมันตอบโจทย์อยู่
ครับ
เดี๋ยวเรา ไปดู ผ่านหน้าเวทีก่อนไฮไลท์แล้วก็ไปเดินดูด้านหน้าของบูธอีกทีหนึ่ง
Xpander Cross
ใช่
แต่งเอาไว้สำหรับลุย
ก็จะมีความสูงของ ใต้ท้องมากขึ้นกว่าตัว Xpander ธรรมดาอีกนิดนึง
อืม
พร้อมกับมีการใส่อารมณ์ความรู้สึกกับตัว body part ให้มันรู้สึกถึง ความแมนๆการลุยได้นะ
SUV ตลาดเนี้ยครับ ต้องให้มิตซูเขา ในญี่ปุ่นอ่ะเขาดังมามาก ดังมาแบบว่าตั้งแต่ปาเจโร่เอย มา ตระกูลออฟโรดประมาณเนี้ยนะครับ SUV เนี่ยต้องให้ MITSUBISHI เขาเทคโนโลยีเขาดีมากจริง
ก็นี่บนเวทีนะเขาก็ถือว่าให้เจ้า Xpander ตัว HEV เนี่ย
เป็นพระเอก
เป็นไฮไลท์ของงานเลย
อืม
แต่จริงๆอ่ะมิตซูเนี่ยมันไม่ได้มีไฮไลท์แค่นี้หรอก ตัวกระบะเขาก็ถือว่าเด็ดอยู่นะ
เด็ดมาก
ตัวไททันเนี่ยก็ชื่อเพิ่ง model change มา แล้วก็ตัวนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันก็เป็นตัว Athlete ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อป ของ line ไททันละดู
ครับ
ใส่ของมาเต็มเลยเนี่ย มีบาร์หลังมีทุกอย่างกล้องเกิ้ง
อืม ตอนนี้ทาง MITSUBISHI ประเทศไทยก็มี Ralliart ใหม่ ส่งเข้าไปแข่งขันนะครับ ได้แชมป์กลับมาด้วยนะครับ
เนี่ยดูสเปคคร่าวๆนะ เครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร 204 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตร
อือหือ
เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด
6 speed เทอร์โบคู่ twin turbo นะครับ ไม่ใช่เทอร์โบเดียว เดี๋ยวเราเดินมาดู
ไปดูหน้าตาของเครื่องยนต์
นี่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  twin ทำไมเรียก twin turbo หนึ่งลูกอยู่ตรงนู้นหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ twin turbo นะครับ
โบคู่โบคู่
แบรนด์นี้แบรนด์ในดวงใจก็เลยจะอธิบายได้เยอะหน่อย
ก็ถือว่าดีเดี๋ยวมาดูภายในผมว่าภายในของเจ้า
อ่า
Athlete เนี่ยมันก็เด็ดนะ เนี่ย การตกแต่งลายเบาะเน้นเนี่ย
เบาะสวย
สีส้มนะตัดดำเบาะคู่หน้าก็เป็น ไฟฟ้านะครับ
อืม
เนี่ย การดีไซน์ผมว่าเนี่ย ให้ความรู้สึกหรูหราสปอร์ตนะ เดี๋ยวเราลองไปดูคันอื่นบ้างเนี่ยถ้าใครแบบอยากได้รถปิกอัพตัวท็อปสุดของมิตซูนี่เลยมาจบได้ที่แอดลีดนะครับ
อืม ต้องพูดคำนี้หล่อมาก
นี่ก็มีการ เอามาแต่งนะมี wrap สเกอร์มีใส่หลังคา นี่เขาก็มีเป็นแบบหลังคาดีไซน์ใหม่นะ
แครี่บอย
ก็หลังคา
มันจะได้กันน้ำได้จริงๆไงพี่100%
ใส่เสริม ใช่
แล้วก็ไม่ต้านลม
ก็อยู่ที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนนะนี่มีใส่โป่งดูมีแต่งลงแต่งล้อด้วยนี่ มีบันไดข้างไฟฟ้าด้วยนี่เปิดแว็บขึ้นมาออกฟ้า
มีมิติ อ่า อ่า
มั่ว แล้วเนี่ยมือเปิดก็หุ้มคาร์บอน สีขาวด้วยนะครอบไป
ล้อ ล้อสวยมาก
โรติฟอร์ม
ใช่
ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะสำหรับใครใช้มิตซูไททันอยู่จะเอามาเป็นไอเดียในการตกแต่งได้นะครับ เนี่ยดูด้านหน้าผมว่าก็สวยงามดี แต่เรื่องการแต่งรถมันแล้วแต่คุณชอบไม่ชอบนะว่าจะชอบแต่งแนวนี้หรือแนวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายบูธมิตซูกับนี่ดีกว่าปาเจโร่สปอร์ตนะ
Elite Edition
ใช่ตัวนี้มีการเปลี่ยนเครื่อง ใหม่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ใหม่
อ๋อ
ใช้เครื่องเกียร์ตัวเดียวกับตัวไททันมาสาเหตุหลักๆมันก็เรื่องของค่ามลพิษที่เขาปรับมาต้องผ่าน
ไททัน มาตรฐานยูโร 6
ตอนนี้ต้องเป็นยูโร
ขึ้นมาแล้ว
5ให้ผ่านยูโร 5ก่อน
อ๋อ
นะครับก่อนที่จะข้ามไปยูโร 6อีกทีนึง ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่มีความน่าใช้นะตัวนี้ เครื่องตัวใหม่ของเขาอะประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย
ครับ อืม
ตอนที่เขาเปิดตัวทีแรกผมไปลองขับ ทางใต้มา ก็ถือว่าสมรรถนะโอเคแล้วก็มีความประหยัดน้ำมัน
อืม
ก็ถ้าใครเป็นแฟน PPV ชอบรถแนวนี้ผมว่า Pajero Sport ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะ แล้วด้านข้างเราก็จะมีการ เอามาแต่งโชว์นะ ใส่ rack หลังคาทุกของได้
สายลุยสายลุยเข้าป่า
ดูยงดูยางดูล้อนี่ แล้วก็ wrap สติกเกอร์ ผมว่าเดี๋ยวนี้ wrap สติกเกอร์ก็ดีอย่างเวลาเอาไปลุยเนี่ย มันก็ป้องกันสีเรา
Protect ไปในตัว
เพราะว่าเวลาเสียมันก็เสียที่สติกเกอร์ก็ลอกติดใหม่ได้นะครับ สีไม่เสีย นะเดี๋ยวมาวนดูรอบๆคันดูก่อนเผื่อได้ไอเดียในการทำรถนะ ฝั่งนู้นก็เป็น Xpander แต่งนะครับ ก็ดูไว้เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกัน
Xpander ไว้สำหรับลุย Xpander Cross
ก็ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับสำหรับการแต่งรถมี rack หลังคาไปลุยได้
rack ไม่ใช่อะไรนะครับ ทูเล่นะครับ rack ดีมาก
ถึงแม้ว่าจะลุยไม่ได้มากเท่ากับตัวของ Pajero Sport นะ แต่ว่าผมว่ามันก็ลุยได้ดีในระดับหนึ่งแหละ ก็ เอาไปเข้าป่าแคมปิ้งเบาๆได้ สบายๆนะ เพราะรถมันมีความกว้างมันทุกของได้ลุยได้ ก็ น่าสนใจ ก็เป็นไอเดียที่ใครอยากจะทำตาม หรือว่าใครจะเอาไปต่อยอดก็ได้นะครับ และนี่
เป็นแนวทางการแต่ง
ใช่ และนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับบูธ MITSUBISHI สำหรับคนที่สนใจอ่ะจะซื้อรถหรือว่าจะจองรถเนี่ยก็ลองมาสอบถามเงื่อนไขข้อมูลแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ได้ เพราะว่าในงานอ่ะผมว่าโปรแรงแล้วก็ช่วงนี้การแข่งขันทางการตลาดสูง ก็
ทำให้ผู้บริโภคได้ผลประโยชน์สูงสุด
ลองมาดูนะสำหรับแฟน MITSUBISHI ก็มาเจอกันได้นะครับ ที่บูธ MITSUBISHI ในงานมอเตอร์เอ็กโป 2024 ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บูธ MITSUBISHI มอเตอร์ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับที่ไฮไลท์ที่บูธของเราก็จัดเตรียมรถรุ่นที่หลายคนกำลังจับตาดูก็คือไฮบริดนะครับ เราได้เตรียม Mitsubishi Xpander Hybrid นะครับ ทั้งXpander Cross Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งใน segment นี้และได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นรถยนต์ Full Hybrid นะครับที่ผสมผสาน 3 สุดยอดเทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับ คือ Hybrid เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ 7 Drive Mode เนี่ยก็คือสามารถเลือกการขับขี่ได้ทุกสภาพถนน และสุดท้ายนะครับ ความปลอดภัยก็คือขณะเข้าโค้งเนี่ยเรามีระบบ Active Yaw Control หรือ AYC นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ซึ่งจะทำให้คนขับขี่เนี่ยสะดวกสบายและปลอดภัย แน่นอนครับ การซื้อรถก็ต้องพูดถึงโปรโมชั่น เรามีแคมเปญ Mega Deal นะครับที่สุดแห่งปีก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือ มีมูลค่ารวมๆนะครับ 160,000 บาทนะครับ หรือจะมีรายละเอียดปลีกย่อยขอยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ก็คือในเรื่องของ ดอกเบี้ย 0% นะครับ หรือเลือกรับ 5 ปีบำรุงรักษา นะครับ 100,000 กิโลก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ย ไทรทัน ปาเจโร่สปอร์ต มิราจ แอททราจเราก็มีแคมเปญ Mega Deal เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ยังยืนยันได้ว่านี่คือแคมเปญที่ดีที่สุดแห่งปีสำหรับปีนี้ครับ ขอบคุณครับ